ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมก็มีในส่วนของ toyota altis ราคาถูกนะครับคือคันนี้เลยนะครับถูกที่เคยได้เข้ามานะครับคือ หนึ่งจุดหก ตัว G เนาะนะครับ คันนี้ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ได้เป็นตัว New นะครับย้ำอีกทีว่าราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับรถปี สองพันสิบเก้า เนาะเลขไมล์แค่แสนสี่เท่านั้นนะครับผมว่ายอดจัดได้แน่นอนนะครับถึงจะโดนปรับดาวแต่ราคาเขาได้นะครับราคากลางได้แน่นอนนะครับก็ลูกค้าถ้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะโดยรวมแจ่มนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะพี่คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยนะครับก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับในส่วนของโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มเดี๋ยวผมมาดูกันนะครับว่าตรงไหนเดิมตรงไหนไม่เดิมนะครับ รถมือสองนะครับแต่ถามว่ามีการมีการแบบว่าชนหนักถึงแบบว่าคานด้านหน้าคานด้านหลังหรือไม่นะครับเครื่องยนต์เป็นอะไรหรือไม่ไม่มีแน่นอนนะครับ คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าบาทได้ขับตัวนิวนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับหารถไปใช้งานกันเถอะครับดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนเนาะคันนี้เราทำการถอดพวงมาลัยไปหุ้มหนังใหม่นะครับหนังใหม่มันลอกอยู่นะไม่ต้องห่วงนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวเบาะก็เป็นเบาะทรงหุ่นยนต์สีทูโทนแบบนี้นะครับหน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานคันนี้ผมแนะนำเลยราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับได้ขับตัวนิวส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็อยู่ในช่องของรถพรีเมียมคาร์นะครับคัดเกรดนะรถคุณดีๆรถคุณภาพดีๆนะครับนะต้องที่นี่เลยนะครับถามว่าคันนี้ทำไมราคาถูกจังนะครับนะมีชิ้นส่วนที่เปลี่ยนมานะครับนะมีชิ้นส่วนที่เปลี่ยนมาแต่เครื่องยนต์เดิมนะครับช่วงล่างเดิมนะคานไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับคันนี้ไม่ได้มีการชนหนักมานะครับแต่มีการเปลี่ยนในส่วนของตัว ฝากระโปรงมานะครับหน้าฝากระโปรงหน้ากับฝากระโปรงหลังเนาะ ราคาก็ต่ำลงมานะครับนะแต่ใครที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมแนะนำคันนี้ นะครับเพราะว่าราคาดียอดจัดได้แน่นอนจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็เลขไมล์ไม่ได้เยอะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสน สี่หมื่น เท่านั้น นะครับนะ หนึ่งจุดหก ตัว G ตัวท็อปด้วยนะปี สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อะไรเป็นยังไงไหมนะครับนะด้านหน้าก็ตัวโคมไฟนะครับโคมไฟเดิม นะครับนะโคมโคมไฟเดิมเพราะว่ามันไม่ได้มีการชนชนหนักอะไรขนาดนั้นนะโคมไฟก็เป็นโคมไฟ เดิมจากโรงงานนะครับนะด้านหน้าก็ถือว่าสวยนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนของฝากระโปรงตอนเปิดฝาห้องเครื่องกันนะครับป้ายทะเบียนเก้าหน้านะครับนะเจ็ดศูนย์สองหก เนาะเจ็ดศูนย์สองหก นะครับแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับไฟด้านหน้าก็มีในส่วนของ Daytime แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวแก็บนะครับ แก็บก็ถือว่าโอเคนะ แก็บถือว่าโอเคเลยแหละนะครับก็ไม่ได้มีการแบบว่า อาอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับและที่สำคัญตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยนะครับเอาไปใช้งานยาวๆขอบ สิบหก ในส่วนของตัวนิวนะครับจะได้เป็นในส่วนของดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยนะครับสันเหลี่ยมโดยรวมนะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับมือจับโครเมียมแล้วเรียบร้อยด้านบนก็บ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปนะครับ นี่นะโครเมียมแบบนี้ ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ผมว่าคุ้มเอาไปใช้งานกันเถอะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังเนาะก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับและทะเบียนสวย คันนี้ทะเบียนสวยแล้วก็ไฟด้านหลังเป็นแบบเส้นแบบกลายนิ่งนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของท้ายด้านหลังก่อนนะครับ อ่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่ะขออนุญาตเปิดรีโมทนะครับ อ่ารีโมทอยู่นี่ นะครับ มาเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับในส่วนของตัวฝาท้ายเนาะ นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ต้องไปเปิดจากข้างหน้า ระบบ safety มันทำงานนะครับเพราะว่าถอดพวงมาลัยอยู่ นะครับ อ่าโอเคเปิดจากด้านหน้าเนาะ มา นี่ครับ ในส่วนของฝาท้ายนะตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนมานะครับแล้วมีการเปลี่ยนมาแล้วก็มีการเก็บงานเก็บอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับหัวน็อตนะก็เป็นหัวน็อตอ่าที่เคยโดนประแจแตะมาแล้วนะครับแต่นี้ฝาท้ายบอกเลยว่าเก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยเงาเงาแบบนี้เลย นะครับเงาเดิมรอบคันนะครับนะก็เก็บงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ยังไงก็คุ้มแต่ขายึดเนี่ยไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับ หัวน็อตนี่ก็ถือว่าสวย นะครับหัวน็อตนี่ก็ถือว่าสวยนะและที่สำคัญในส่วนของตัว ล้อนะครับอุปกรณ์ถอดมีมีให้ครบนะอุปกรณ์ถอดล้อนะครับแล้วก็ล้ออะไหล่เป็นในส่วนของแม็กอลลอย นะครับโครงสร้างด้านในพี่ ไม่ได้มีการชนมาถึงคานด้านในเลยนะ ไม่มีนะครับนี่ ในส่วนของซีลทางมะพร้าวนะก็อยู่ครบนะจากโรงงาน นะครับราคาคุ้มนะคันนี้ นะครับนี่พวกเม็ดอาร์คพวกเป็นพับอะไรอยู่ครบ นะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ผมว่าโอเคแล้วนะ ถ้ารถไปใช้งานนะผมแนะนำคันนี้ นะครับนะผมแนะนำคันนี้เพราะว่าราคาดียอดจัดได้แน่นอนนะเครดิตไม่ดีนะโดนปรับดาวผมว่าคันนี้ได้แน่นอนนะฟรีดาวได้แน่นอน นะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะและที่สำคัญด้านหลังนะครับตัวเบาะ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ได้ขาดไม่ได้ยุบตัวนะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยเลย นะครับในส่วนของตัวคาน B นะผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ คาน B ก็ไม่ได้คิดร้ายขี้เหร่นะครับด้านข้างตรงประตูนะครับประตูประตูทั้งสี่ประตูไม่ได้เปลี่ยนนะครับด้านข้างนี้อยู่ในสภาพดีนะครับที่มีเปลี่ยนคือสองอย่างคือ ฝากระโปรงด้านหน้ากับด้านหลัง แค่นั้นนะครับ ราคาเขาเลยถูกนะราคาเขาเลยถูกมา แต่เครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์เดิมไม่ไม่มีการซ่อมเครื่องไม่มีการอะไรแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แต่เราทำการถอดไปหุ้มหนังอยู่ นะครับนะเพราะว่าตัวตัวอัลติสนะครับวัสดุที่มาจากป้ายแดงนะเป็นวัสดุที่บางมากแล้วก็ขาดไวรถทุกคันนะครับมือสองทุกคันในประเทศไทยนะครับที่เป็นตัว New Altis เปลี่ยนใหม่ทุกคันนะหุ้มหนังใหม่ทุกคันแต่เป็นหนังหนังที่ ทนกว่าเก่านะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดมิดตัวนะหัวเกียร์นี่ก็เอาไปทำอยู่ นะครับและที่สำคัญหน้าจอสามารถเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธได้ นะครับคันนี้ก็กำลังเปลี่ยนถ่ายในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็น้ำมันเครื่องนี้เราเปลี่ยนถ่ายให้นะครับคลิปนี้อาจจะไวหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันกำลังชงกำลังทำการปรับสภาพ เนาะ แต่โดยรวมนะครับแต่โดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับมีในส่วนของคู่มือให้ นะครับผมขออนุญาตเปิดให้แป๊บหนึ่งนะครับนี่คู่มือมีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Book Service มีมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับคันนี้ ผมก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มกับราคาเลยแหละเพราะว่าเลขไมล์มันไม่ได้ข้ามไปถึง สองแสน นะครับ ถ้าสมมุตินะ สมมุติราคา ราคานี้นะไมล์สองแสน สองแสนกว่าเงี้ยราคาสูงกว่านี้นะ ราคาสูงเลยนะอยู่ที่ประมาณสักสี่แสน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันหรือถึงสี่แสนสี่หมื่นอ่ะสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้แค่ฝากระโปรง ไม่ไม่เดิม แค่นั้นนะแต่เลขได้เลขไมล์แสนสี่ผมว่ากำลังพอดี นะผมว่ากำลังพอดีเพราะว่าเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์เดิม อ่ะผมขออนุญาตไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาเพราะว่าผมผมต้องแจ้งให้ลูกค้าก่อนนะครับเพราะด้วยความจริงใจผมแหละนะครับ อ่าด้วยความจริงใจผมแหละ ก็ไม่อยากให้แบบว่าลูกค้าไปลุ้นเองนะว่าพี่ครับซื้อไปแล้วนะครับ พี่ไม่ได้บอกผมเลยนะว่าฝากระโปรงเปลี่ยนนะครับ ผมต้องแจ้งให้ลูกค้าก่อนเนาะอย่ามันเสียความรู้สึกกัน นะครับฝากระโปรงนี้ก็มีการทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะอ่าพ่นสีพ่นอะไรหนาปึ๊กเลย นะครับแล้วก็หัวน็อตนี้มีการถอดมานะครับนะหัวน็อตนี้ก็ มีการถอดมานะครับนั่นแต่หัวน็อตด้านในไม่ไม่ได้ถอดนะครับเราถอดแต่ตรงเนี้ยเฉพาะฝากระโปรงนะครับ พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครบปกติ คานด้านหน้านะครับ กิบอยู่แล้วมันไม่ได้ชนถึงแบบถึงถึงคานนะครับ ตรงเนี้ยอุปกรณ์เดิม นะอุปกรณ์เดิม นะครับแล้วก็ด้านข้างก็เดิม นะครับทุกอย่างเดิมหมดแบตเตอรี่นะครับนะกำลังสั่งมาซื้อมาเปลี่ยนอยู่นะน่าจะแบตหมดนะครับและที่สำคัญในส่วนของห้องเครื่องยนต์นี้ก็เครื่องยนต์เดิมรอยน้ำมันเยิ้มไม่มี นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับสิบเจ็ดนะสิบกิโลต่อลิตรผมว่าโคตรประหยัดเลยนะได้เครื่อง หนึ่งจุดหก ด้วย นะครับผมว่ากำลังพอดีแล้วก็ฝากระโปรงนี้ก็ตีตามานะครับเป็นฝากระโปรงแท้นะ ได้ฝากระโปรงแท้มาก็ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับคันนี้เนาะใครที่ อยากได้ไปใช้งานนะผมแนะนำคันนี้เลย นะพี่นะครับโดยรวมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากป้ายแดงนะคันนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมให้เยอะเลยนะ นะครับเพราะว่าราคาดีนะ ราคาถ้าผมชงเสร็จเนี่ยบอกเลยว่าเท่าๆกับตัวป้ายแดงเลย นะครับนี่คือ toyota Altis ตัว New นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนสี่เท่านั้นนะครับเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทได้ขับตัว New นะครับด้านในหรูหราสไตล์ผู้บริหารนะครับผมแนะนำคันนี้เนาะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยๆแบบนี้นะครับส่วนใครอยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคันนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างแล้วนะครับหรือใครที่อยู่แถวนี้นะครับละแวกมีนบุรี สามารถ walk in เข้ามาดูรถได้เนาะผมอยู่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ search ก็ได้นะครับมาที่นี่ได้เนาะผมทำงานทุกวันนะครับไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์นะเข้ามาได้ นะครับก็ประมาณนี้นะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพเนาะผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านแล้วก็ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศ ไม่ต้องห่วงครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ